ที่บ้านนี้
เดี๋ยวคำตอบ
ประสบความสำเร็จเนาะอันนี้ก็ ศรัทธาด้วยตัวเองและเชื่อเชื่อมั่นแบบจริงใจเพราะเจอด้วยตัวเองถึงอู้ได้นะเจ้า อันนี้เหตุการณ์สดๆร้อนๆเมื่อประมาณใกล้สิ้นเดือนที่แล้วน้องไปบ้านติ๊แป่เนาะแล้วชอบเดินทางโดยรถไฟกัน วันนั้นมาขบวน ขบวนท้องถิ่นนครสวรรค์ลำปางเชียงใหม่เนาะแล้วก็นั่งมานั่งมาตลอด แล้วน้องก็หลับตาไป แล้วจู่ๆอ่ะ ขบวนมันสะดุดกึกแล้วก็พวกช่างเครื่องพอของเราวิ่งลงมากันหมดเลยนะก็ตกใจ
อืม
ผลปรากฏว่ามีก้อนหินก้อนใหญ่ๆอ่ะ
อืม
มันสไลด์ลงมาอยู่กลางรางรางรถไฟเลย
อ๋อ
แล้วโชคดีที่รถมันแบบพลิกเนาะ
อ๋อ
ก็โชคดี เพราะว่าน้องเวลาน้องเดินทางบอกว่าซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปไหนน้องจะสวดตลอดทางเลย อย่างไปขาไปน้องก็จะสวดตลอด
อืม
ขากลับก็จะสวดตลอดสวดในใจอะนะบางทีเขาใส่แม่ไข่ที่หันเนาะเขาก็สวดสวดสวดไปอะแล้วทีนี้ก็ตกใจ
อืม
คิดดูอะหน้ารถจักรอะมันเป็นเหล็กอย่างหนาเลยนะ มันหักอะค่ะ แล้วก็สองคนยังหามช่วยกันมาไหวเลย แล้วก็อู้กับแฟนสองคนว่าตาย โชคดีที่มันบอกพลิกเนาะ ก็เลยบอกว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดอะแต่เฮาอธิษฐานว่าสมมุติมีก็ขอให้มันเบาเบาที่สุด ก็เลยมาถึงโดลำปางโดยสวัสดิภาพเลยเจ้า โชคดีมาก มันระวังสถานีผาคันผาคอมันจะเข้าเขตลำปางพอดีอะเจ้า ก็พอขอรอตายอะพี่ติ๋มเป็นช่างเครื่องเนาะวิ่งลงมาเหล็กที่หน้ารถหักเลยนะนั่นไม่ใช่เบาๆอ่ะ สามสี่คนอ่ะ ไม่มีใครหามได้เลยอ่ะ ก็เลยว่าโอ้เราโชคดีมากเลยขบวนนี้
ไม่ไปโดนจะได้โดนยังไง
คือมันฝนตกนะเจ้า
ฝนตก
หินมันสไลด์ลงมาค่ะก้อนใหญ่มากเลยประมาณสามก้อน
สไลด์ลง ประจำอะแถวนั้น
แล้วพอขอรอคงมาเห็นอะ
อ๋อ
คงขับปกติแล้วก็มันอยู่กลางรางพอดีอะเจ้า น้องเลยเชื่อแบบสนิทใจเลยว่า เฮาสวดมนต์นี่มันได้ผลจริง ๆ
จ้ะ
อย่างบางทีอะน้องไม่ได้เปิดตู้เพราะเฮาเลี้ยงหลานด้วยเนาะ น้องก็ บนบนของน้องไปสวดขอไปตามอันนี้ค่ะมันก็มีเหตุที่แบบรอดตลอดอะมันมันอย่างที่น้องน้องอูเลยอะมันมันจะมีเหตุอย่างตลอดน้องก็เลยเชื่อก็เลยบอกลูกสาวนะ ถ้าลูกบ่มีเวลาเปิดตู้ผ้านะ ลูกขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานสวดไปตลอดเลย มันจะเบาอ่ะจากที่เฮานักจะเบา พอดีน้องมีนะทำงานอยู่โรงพยาบาลนครพิงค์เนาะเปิ่นอยู่ห้องเจาะเลือด แล้วมันมีคนไข้เปิ่นก็มาแนะนำเจ๊อะค่ะแกก็จำได้เนาะก็เลยบอกว่านะถึงบ่มีเวลาเฮาก็ต้องสวด
อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานก็สวดแกก็เชื่อ น้องก็บอกเนี่ย
อืม
เนี่ยเราสั้นๆค่ะ ไว้ไว้น้อง